สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด่นบิ๊กตู่แถลงแล้วปมล็อกดาวน์ประเทศหลังปีใหม่ เมื่อเวลา 13:20 น.วันที่ 29 ธันวาคมที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ผ่านเพจไทยคู่ฟ้าว่าวันนี้ไม่มีการสัมภาษณ์โดยตรงจากสื่อแต่อยากจะเล่าให้ฟังว่าการประชุมครม.นัดสุดท้ายของปีนี้นายกได้วางแนวทางการดำเนินงานในวันข้างหน้าอย่างไรซึ่งบอกแล้วว่าเราจำเป็นต้องทำงาน3อย่างด้วยกันเพื่อลดปัญหาอุปสรรคในสิ่งที่เป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมารวมถึงในปัจจุบันและอนาคตทั้ง3ช่วงนี้ทำไปด้วยกันพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าตนได้ขอร้องและขอความร่วมมือจากครม.ทั้งคณะในการทำงานเราบังคับใครไม่ได้มากนักแต่ต้องพัฒนาให้สอดคล้องกับกฎหมายกติกาต่างๆที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันสถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาอาจจะเรียกได้ว่าทุกวันทุกเวลาทุกนาทีก็ได้เราไม่สามารถไปบังคับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ได้เลยฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือจะต้องทำตัวเองให้พร้อมรับสถานการณ์ต่างๆได้ตลอดเวลาทั้งวันนี้และวันหน้าจึงได้ฝากครม.ทุกคนให้ทำงานเชิงรุกบูรณาการกันให้มากยิ่งขึ้นซึ่งต้องทำงานร่วมกันหลายกระทรวงหลายหน่วยงานเพราะเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้โดยลำพังเพียงหน่วยงานเดียวเท่านั้นหลักการสำคัญคือต้องยึดหลักโปร่งใสมีประสิทธิภาพตรวจสอบได้เสมออันนี้ตนขอกราบเรียนให้ทุกท่านทราบด้วยเราต้องฝ่าฟันต่อสู้ไปด้วยกันทั้งครม.รัฐบาลและประชาชนทุกภาคส่วนเราต้องเดินหน้าไปด้วยกันที่เรียกว่ารวมไทยสร้างชาติและตรวจสอบได้เสมอพลเอกประยุทธ์กล่าวอีกว่าสำหรับประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงนี้ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพรวมถึงการเดินทางกลับมาหลังปีใหม่เพื่อความปลอดภัยจากโควิด -19 ที่เราทราบว่ามีการกระจายในประเทศของเราในเวลานี้ซึ่งจะแก้ปัญหาให้ได้โดยเร็วที่สุดขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยมีสติไม่ประมาทการใช้ชีวิตไม่ประมาทกับคนรอบข้างครอบครัวอย่าลืมใช้ชีวิตแบบ New Normal ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างจริงจังใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือสิ่งเหล่านี้จะเป็นพฤติกรรมที่ทุกคนต้องสร้างวินัยให้กับตัวเองในเรื่องการเดินทางขอให้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางทั้งครอบครัวและเพื่อนฝูงถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน 14 วันถ้าคิดว่าไปที่นั่นที่นี่มาในจุดที่มีความเสี่ยงถ้ามีอาการอะไรให้ไปพบแพทย์ตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะขอร้องในช่วงนี้ส่วนการเดินทางข้ามจังหวัดอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรจะไป หรือไปแล้วจะต้องยอมรับมาตรการในแต่ละพื้นที่ที่เขากำหนดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสอบคัดกรองอย่างหงุดหงิดใส่กันทุกคนต้องทำเพื่อส่วนรวมทั้งสิ้นในช่วงเทศกาลเราไม่ได้หมายความว่าจะห้ามเดินทางแต่มันมีมาตรการเฉพาะพื้นที่อยู่ของบางจังหวัดโดยเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวัดที่มีการแพร่กระจายในขณะนี้ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าการลงพื้นที่จังหวัดระยองช่วงบ่ายวันนี้ 29 ธันวาคมตนจะระวังตัวอย่างที่สุดสิ่งแรกคือใส่หน้ากากตลอดเวลาหลีกเลี่ยงการติดต่อพูดคุยระยะใกล้ตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมระมัดระวังเรื่องการล้างมือโดยจะใช้แอลกอฮอล์ตลอดเวลาเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นก็อย่ากาดตกอีกแล้วกันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำอาจจะไม่ได้เจตนาหรือไม่ได้ระมัดระวังเจ้าหน้าที่ต้องสวมถุงมือล้างมือใส่หน้ากากด้วยในการที่จะดูแลประชาชนไม่อย่างนั้นติดขึ้นมาจะลำบากเนื่องจากเจ้าหน้าที่ที่เรามีไม่มากนักขอบคุณประชาชนที่เป็นห่วงตนเป็นหัวหน้ารัฐบาลจำเป็นต้องไปดูในพื้นที่บ้างที่ผ่านมาจังหวัดสมุทรสาครได้มอบหมายให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปดูแลซึ่งท่านได้อาสาสมัครไปในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบโดยตรงที่ต้องไปติดตามกำกับดูแลส่วนตนจะไปจังหวัดระยองเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระกันไปพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าหลังปีใหม่นี้หลายคนถามกันมาว่าจะมีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศหรือไม่ซึ่งขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราทุกคนและขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไปถ้าทุกคนปฏิบัติตามมาตรการที่โฆษกสบคชี้แจงไปตนคิดว่ามันคงไปไม่ถึงจุดนั้นเราต้องคาดหวังและมีศรัทธาร่วมกันไม่ใช่ฝ่ายรัฐเพราะเจ้าหน้าที่อย่างเดียวมันไม่พอแต่ต้องมีศรัทธาร่วมกันว่าจะทำอะไรเพื่อให้ประเทศปลอดภัยรวมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนั่นคือสิ่งที่ประชาชนต้องมุ่งหวังไม่ว่าจะเป็นข้าราชการการเมืองหรือข้าราชการประจำเวลานี้ไม่ใช่เวลาทำงานการเมืองแต่เป็นเวลาที่ต้องดูแลประชาชนไปด้วยกันขอฝากไว้ด้วยและตนคาดหวังว่าจะไม่ถึงขั้นนั้นขอบคุณความร่วมมือประชาชนทุกภาคส่วนยืนยันว่าจะทำงานอย่างเต็มที่ทั้งนี้เพื่อให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นในทุกมิติทั้งโควิด -19 อุปสรรคการทำงานต่างๆการดูแลเกษตรกรดูแลผู้เปราะบางกลุ่มแรงงานต่างด้าวพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเรื่องแรงงานต่างด้าววันนี้มีมาตรการหลายอย่างเข้าสู่ที่ประชุมครม.ที่จะหามาตรการเหมาะสมดำเนินการในช่วงนี้ทำอย่างไรเราจะสามารถควบคุมได้ว่ามาจากที่ไหนทำงานที่ไหนถ้าเข้ามาแล้วไม่มีที่ทำงานต้องไปตรวจสอบว่าเข้ามาได้อย่างไร ถูกช่องทางหรือไม่ ต้องขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบธุรกิจเอกชนด้วย ที่มีการใช้แรงงานจะต้องแจ้งว่าต้องใช้แรงงานเท่าไหร่ ทั้งแรงงานที่มีฝีมือและไม่มีฝีมือ จะต้องไม่ปกปิดข้อมูล โดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรม ที่มีจำนวนมากเป็นแสนๆโรงทั้งประเทศ ที่จังหวัดสมุทรสาครใหญ่ๆก็ 7,000 กว่าโรงงานไปแล้ว ซึ่งรัฐไม่สามารถไปตรวจได้ครบถ้วนในระยะเวลาอันสั้น ผู้ประกอบการต้องให้ความร่วมมือรายงานและแจ้งมาว่าต้องการแรงงานเท่าไหร่ และคนเหล่านี้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน ตนได้ให้นโยบายในการผ่อนผัน ขึ้นบัญชีต่างๆให้เรียบร้อยเพื่อที่จะตรวจสอบได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ตนถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของโรงงาน หากตรวจสอบพบภายหลังว่าไม่มีการแจ้งหรือให้ข้อมูล ข้อเท็จจริงว่าใช้แรงงานจริงๆเท่าไหร่ แล้วไปใช้แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามา จะต้องถูกขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ต่อไปขอย้ำว่าต้องขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการทุกคน อย่ามองว่าจะให้รัฐคุมนั่นคุมนี้แล้วตัวเองไม่ดูแล ท้ายที่สุดผลกลับมาที่คนไทยทั้งประเทศ ท่านจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย การประกอบการจะหวังผลกำไรอย่างเดียวไม่ได้ ขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขช่วงปีใหม่ และต้องระมัดระวังที่สุดในการที่จะทำให้สถานการณ์โควิด -19 ให้หมดสิ้นไปให้ได้โดยเร็ว จากการแพร่ระบาดในช่วงนี้ขอให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการแถลงผ่านไลฟ์สดผ่านเพจไทยคู่ฟ้า โดยไม่มีสื่อมวลชนอยู่ในห้องแถลงครั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้ให้เจ้าหน้าที่เปิดเพลงศรัทธาของวงหินเหล็กไฟ พร้อมกับมิวสิกวิดีโอการทำงานของรัฐบาลประกอบเพลงไปด้วย เพื่อให้เห็นการทำงานในช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ